สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราเป็นศิลปศาสตร์ที่3นะฮะวันนี้เราก็อยู่กันที่ราชดำเนิน
ใช
วันนี้จะอาจจะแปลกตาไปคราวที่แล้วเราใส่ชุดข้างนอกกันไปแต่คราวนี้เราใส่ชุดนักเรียนเพราะเราไปเรียนมา
่ นี่เรามีสมาชิกเท่าไหร่บอกมาสิ5 คน
วันนี้5 คนเดินกันทีม
โคตรน้อย เอาอะ
เดี๋ยวเข้ากรุงกัน2 ชั่วโมงนั่งรถกันมาตอนนี้เราก็อยู่กันที่ราชดำเนิน ข้างหลังนะครับแมคโดนัลด์ที่แรกของประเทศไทย ที่มาสเตอร์เชษฐวัฒน์ ได้บอกตอนนี้เรามาถึงแล้วแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
เราจะไม่เข้านะเราไม่ซื้ออะไรกิน
ปลากาย
ลูกชิ้น
เราไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะ
ลูกชิ้นทอดข้างนอกกัน
มาถึงนี่มากินลูกชิ้นปลากาย ยอดมาก
ของไทยนะอนุรักษ์ของไทยแมคโดนัลด์ช่างเขาเปิดมาหลายปีแล้ว
ปลาสลิดเลยนะ
ฮะ
ปลาสลิดแท้
โอ้ยถ้ามีกูก็กินแล้วล่ะ เดี๋ยวดู การเดินไป
คลิปต่อไปนะคะ
จะเก็บภาพสองภาพแบบภาพบรรยากาศ
สวยมากสวยมาก
โอเค
มาเจออีกรอบครั้งนี้อยู่กันที่
สนามหลวง กลางเลยกลางใจกรุงเลยตอนนี้
กลางจริง
ข้างหลังก็เป็นพระบรมมหาราชวังตรงนี้ก็เป็นงานมหรสพรื่นเริงเฉลิมพระชนมพรรษา เดี๋ยวต่อไปนะฮะเดี๋ยวตามพวกเรามาพวกเราจะเข้า พระบรมมหาราชวังกัน เลยเมื่อกี้เราไปถวายพระพรมาด้วยเดี๋ยวจะดูรูปเดี๋ยวจะมีรูปแบบให้ดูนะฮะ ตามนะฮะตามผมไปเลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บอกไหม
เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่ข้างในพระบรมมหาราชวังนะฮะข้างหลังเป็นพระบรมมหาราชวังแล้วก็เป็นวัดพระแก้ว ด้านหลัง
สวยงามมากเลย
เดี๋ยวช่างภาพดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศภายในนะฮะของพระบรมมหาราชวังนะครับ พาข้างไปด้วยนักท่องเที่ยว นานาชาติ เป็น ภาพที่นานๆทีนะเราเป็นครั้งแรกด้วยที่เปิดให้เข้าในพระบรมราชวังในตอนกลางคืนนะครับ
เป็นครั้งแรกที่เรามาด้วย
ใช่ เป็นครั้งแรกที่เรามาด้วยในชุดนักเรียนด้วยในชุดเครื่องแบบเต็มยศโรงเรียนลาซาลด้วย เราภูมิใจมากเดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ตามไปครับ
อลังการมาก
แบตกล้องจะหมดแล้ว
ค่ะตอนนี้ก็ถึงจุดจบของเรา <laughs> อ๋อไม่ใช่ ก็กำลังจะกลับกันแล้ว ที่นี่ก็คือที่สุดท้าย
ทางออกทางออกแล้ว
ทางออกครับทางออก
เราหมดเข้าด้านในเลย
ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว
คนเยอะมาก
เดี๋ยวเดินเล่นหน่อย
หน้า คลิปหน้าเจอกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมากันที่
ใช่ พรุ่งนี้เราจะไปรัตนโกสินทร์กันที่ราชดำเนินเราจะเดินกลับไป
ใช่แล้ว นี่ก็
เก้าเอ้ย
ตอนนี้ก็ประมาณ3
3
ทุ่มแล้ว
ดึกแล้ว เดี๋ยวต้องกลับไปนอน
ประมาณ 11 โมง ก็เจอกันครับคลิปต่อไปพรุ่งนี้วันเสาร์
บ๊ายบา
แล้ววันนี้บ๊ายบาย
ย
แล้วถ่าย
อยากให้ลองรักใครสักคน แค่จะลองรักใครสักคน อยากให้ลองรักใครสักคน แค่จะลองรักใครสักคน